บ่แล้วก็เพิ่นเพิ่นเทียบเบิ่งก่อนนะเนาะ
แม่เพิ่นวัดเบิ่งก่อน
เอ่อสูงแต่บ่จักเม็ดนี่
อ่าสองสองเมตรไปจ้ะ
เบิ่งหะ อ่ะค่อยค่อยเทียบเบิ่งสูงตั้งเบิ่งก่อน ประมาณเท่าใดสองเมตรบ่
ในบิดหัวว่าซั่นพอดี
วิดบ่
บิดโอ้
บ่บัดทั้งเทิงมันน่ะจะ
เอ้ยมันก็มันมันสิมีด่างขึ้นอีกเด้มันสินั่นขึ้นอีก
เอามีมีเสามีแต่มีแต่ล่างขึ้นอีกบ่
บ่จะได้ได้ใส่ของมันเด้
ตัวนี้
เอากาด
กาดอันนี้
อันนี้ เป็นที่นี่นี่
อ่า
อันนี้ใช้
อันนี้ใส่ชิ้น
อ๋
คอซองอีก
ข้อสองนะ
อ
ชนัวก็ใช้ที่
เออมันเทิงกันดี
ใช่ เอ็มตัวนี้เนาะ
โดย
อ่าๆเพราะว่าเราเฮ็ดทดลงมาอยู่เด้เนาะ
แม่นแม่น
เอาตัวนี้ก็ใส่
อ่า
ใส่ค้าง
ในค้างตัวนี้ก็สอดลุมๆตัวนี้น้อยนึงหั่นนะ
อืม โดยโดยโดย
ยายลานน้อยตัดออกมาใส่กระโตกเดียว
เพิ่นกำลังพากัน อ่าบากบากหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะบากเสาเนาะ
โดย
<laughs> เอาอันนี้มันเป็นเสาก็ทนกว่าแบบว่าไม้ทั่วไปอีกพี่น้องเอ้ย
เออเดี๋ยวให้ลานตัดให้
อืม มันก็โอเคดอกมันบ่ได้รับน้ำหนักหลายปานใดเนาะ
เอาบ่
โอ้ทางประตูเพิ่น เอ่อโตได้บ่สั่งเด้อันน่ะเนาะเป็นถุงเป็นพวงอยู่
ลาบ
<laughs> ลาบ
ลาบเพีย
<laughs>
น้ำต้มแล
เอ่อลาบแน่ต้มแน่ปิ้งแน่เนาะ
โด ปิ้งแด้
ให้ซื้อมาให้น่ะ
โดยบ่ เสร็จบอกเฟยกูคอย
อ้าวคือไอแท้นี่
ขอโทษเด้อ
เออแบบบ่ใส่มื้อนั้นแล้วนี่เนาะ
โดย พอจะว่าฉันพอก็ไอ้แหละ
เออ <laughs> ลูกเช้าแล้วลูกน่ะ
โดย
ลูกเช้าแล้ว
เออ
ยังบ่ตู้บาดนี้เนาะ
โดยโดย
เออคือว่าอะไรเป็นช่วงเป็นยามพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ <laughs> อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ทางสร้างเพิ่นกำลังสิ เพิ่นสิอัน หยังเพิ่นกำลังวัดแบบวัดแทกเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าทางประตูเพิ่น เห็นอยู่บ่ประตู อืม อืมๆๆขึ้นเทิงก่อนเนาะ เพิ่นสิวักแล้วบ่ว่าเพิ่น
อ่าเพิ่นเพิ่นวัดก่อนเพิ่นว่า
อ๋อ
บักลาเฮาต้อง
วัดแล้วเพิ่นสิบัก
คมไปพุ่น
อาๆๆเอาวัดเบิ่งก่อน
มันบ่ถึงเนาะ
แม่น
อ่า ประตูแล้วเอาในในกินขึ้นไปเทิงเรือนก่อนว่าซั่น
โอ้
ย้านมีแนวมาย้านเจ้าของเพิ่นเอาไปก่อนได้เนาะ
อ่า หอยไว้เด้อประตูเด้อ
<laughs>
โดย
หอยไว้
อ่าพี่น้องเอ้ยย้านเจ้าของเพิ่นเอาไปก่อนให้ทางช่างเพิ่นวัดเบิ่งก่อนบ่
โดย
แม่นวัดแล้วเพิ่นสิบักไว้จังสิกินข้าวเพิ่น
อ๋อโดยโดยโดย
มาแต่เช้าพู้นเพิ่นว่า
อ่ะมาแต่เช้าเพิ่นก็ยังบ่กล้าเฮ็ดปานใดเพิ่นก็เนาะแต่ถามเบิ่งก่อนเนาะ
อ่าแม่น
โดยแมน
<laughs> เออถ้าถามเราก่อนว่าซั่น เออ
อะไรสาเส
อึบอืม
ตุ้มธรรมดาคักดีเนาะ
ตุ้มเอ่อโต เอาพี่น้องเอ้ยคอยเฮ็ดไปแหละเนาะให้บ่ยากดอกทางสร้างเพิ่นก็สินั่นอยู่ดอกบาดนี้เนาะ
งานมันออกมาบ่ดี
อืมอืมอืม
เรื่อง
คอยเฮ็ดและ
อ่าแล้วแต่สร้าง พวกหมูสร้างนะ
เฮ็ดไวเฮ็ดเฮ็ดเป็นแล้วนะ
โดย
ไว้เห็นบ่เป็นได้เนาะ
เอ่อยานมันผิดพลาด
<laughs> พลาด อ๋อผู้ โอ้ในครัวอยู่ครัวกินเพิ่นเต็มอยู่อันนี้เนาะ
โดย
เออ โหนี่มันบ่แม่นครัวเนาะมันเป็นคือครัวที่บัดนี้เนาะ
โดย อันนี้ก็ว่าใช้เบาลาครัวอะไรอันนี้
<laughs> ครัวหยังสิครัวไข่บ่
โดย ว่าลาว่าพวกขายก็ พอเอาให้
อ่า
ครัวว่าพอบ่ให้กินบ่เป็นได้ป่ะ
ผักอันลูกซื้อมาวานนี่ก็ยังอยู่บ่พ่อตู้
ยัง ไม่เป็น
อืมอืมอืม
ไก่พอไหวยัง
คือเอาไว้ในแท้พ่อตู้มันสิสิบ่มี
โอ้ยแต่เขาลักกิน
เอ้า สร้างว่าแท้ยังเอาไว้อยู่ มันมัน เน่าบ่ได้บ่พ่อตู้
จาก
เอ่อปิ้งไก่ซื้อมาแต่โดนนี่ยังบ่ทันได้อันกินเบิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย พอๆกับช่องบ่าวแสน ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้ก็ ทางอัน ประตูเพิ่นกำลังสิเข้าไปเอาปิ้งไก่มาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้กินเบิดอยู่ อ่าแต่ว่าเพิ่นเมื่อคืนนี้เอาผ้าห่ม อุ่นมาอัน ห่มบ่ประตู
โอ้เล่น
มันหนาวแฮงบ่เมื่อคืนนี่
เออยาวแห้ง
<laughs>
ผ้าใช้ไหนย่อมากินบุบเยอะ
โอ้ย เอาตุ่มเลยโลด อืม
ฝากไว้แล้ว อีกเช้าหนึงบ่
เอ่อ เสื่องไว้จังได้ประตูไข่ไก่มันก็บ่ได้กินเด้เอาไปเสื่องไว้
เออให้เขาแล้วก็พอแบ่งมากินแล้วเขาอยากเลยบ่เยอะ
เออ เออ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 
เขาเห็นแล้วเขาอยากเขาบอกมันเขา
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคันคือเฮามีครัวทางนี้มันก็สิบ่สะแบบซี้เนาะ
พอไป
อันนี้เพิ่นก็เอาไว้มันก็บ่แหละเนาะ
พอกินประหยัด
กินประหยัด
<coughs> โดด
<laughs> กินประหยัดว่าซั่นเนาะ อ่า
ฮะ ยังขับ
ใช่น่ะ
ฮะ
ยังครึ่งหนึงอยู่ดีบ่
โดเออ บี้ให้ก็ครึ่งหนึ่ง
อ่าใช้เบิ่งอยู่ห่ะ ปิ้งไก่แต่มื้อนั้นแม่นบ่นี่
โดย
อ่ามันสิบ่บูดเบิดบ่พ่อตัว
บ่ ไม่ได้บ่
น้ำหอมคือเก่า
โดย
โอ้พอกินได้แล้ว โอ้ยเนาะ มันก็บ่บ่แซ่บเด้เฮ้ยบ่หลายมื้อหลายกะ
บ่แซ่บ
อืม
เดี๋ยวจะกินแล้วก็พอกะปิ้งไม้อีก
อุ่นเอาอีก
โดย ฮะ
<laughs> โอ้ยกินบ่
อะไรหันมาเลยเด้แต่คนก็บอก
เออกินประหยัดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มาแล้วบ่
มาเลยเด้
เออเออเออ พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เราจะพออุ่นไหว
อุ่นไว้บ่
โดย
อุ่นไว้ก่อนว่าตัวยังสิกินก็อุ่นไว้
อุ่นไหวแล้ว กินตอนแรกกินกินก่อน
อืม อืมเนาะ
ไปเบาลามาขึ้นมาเบาลามากินข้าว
พอล่ะสิเฮ็ดทอดไข่บ่
ก็กินนี่อาหารกินเลย
อ่า
กันเลยเลย
เออๆๆ เออ โอ้เข้าการแล้วบ่บาดนี้ <laughs> เออมาใช้น้องน่ะ อ๋อ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังก็ว่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังก่อน
เพิ่นเอาให้เสา
อ๋อ
เสาเสา
เอาให้เสาได้บ่
ว่าต้องได้บ้าออกมาบ้าออก
อืมอ๋อเอาตัวนี้มาเฮ็ดเป็นเสาบ่บัดนี้น่ะ เออเออๆมันก็จะจะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นแกนเนาะว่าเพิ่นเนาะ
เอาไม่พอให้ได้สิบสองปีเพิ่นมันอันนั้น
อ่า บ่ไม้ไม้รุ่นไม้เรือนรุ่นเก่าน่ะดำๆไปซี้น่ะโอ้ยสุดยอดเลย อ่าแข็งทนเนาะ
ไม่แค้น
สบายดีเด้อเนาะ
โดย <laughs>
ยันยันมันทนก้ว่าไม่เชือก
โอ เนาะ
บ่
ไม่แค้นตีตัวนี้
ไม่แคนบ่
อ่าไม่แค้นแห้งคักเลย
ไม่แคนทั้งคักแล้วไม่แคน
อืมแต่ว่าเราก็ก่อนเราสิตัดก็เบิ่งแต่ตะปูนำหั้นแหละ
เอาแล้วแหละ
อ่าย่ามัน
อ่า
เล็กเนาะ
แม่นยังถึกเหล็กถึกหยังหั้นนะ อืมพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะตอนนี้ก็ถึกช่วงเวลาก็ บ่ายโมงพอดีเลย
บ่ายโมงเลย
เนาะ
บ่ายโมงเลย
บ่แซน
อ่าบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย
อ่า
เริ่มอยากกินข้าวก่อนเด้อ
เพิ่นแล้วจักหน่อยก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งจั่งลุยไม้สร้างเอ้ยบ่เป็นหยังดอกเนาะ
มันว่าอดเขาเนาะ
เออ
หิวเขาก็อด
เออ
เอ้ยมาเฮ็ดเฮือนประตูบ่อดเข้าแฮง
เออบ่ได้เด้อเนาะ
เอาบ่ได้เลย
กินข้าวก่อน
ว่าอยากได้ก็ได้เนาะ
<laughs> เออกินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้ บ่ยากดอกเนาะ เออ อันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นพืชมันบ่อ้าย
ช่วยว่านะ
ตัวตัวนี้พืชมันบ่
ขึ้น
ปานนี้แกได้
อืม
โอ้ยแกใจตา
บ่ได้ก็เพิ่นเพิ่นเทียบเบิ่งก่อนนะเนาะ
แม่เพิ่นบัดมันก่อน
เอ่อสูงแต่บ่อนจักเม็ดนี่
อ่าสองสองเมตรไปจ้ะ
เบิ่งหะ อ่ะค่อยค่อยเทียบเบิ่งสูงตั้งเบิ่งก่อน ประมาณเท่าใดสองเมตรบ่
ในบิดหัวว่าซั่นพอดี
วิดบ่
บิดโอ้
ว่าบัดทั้งเทิงมันนี่จะ
เออตรงนั้นแหละ
เฮ้ยมันก็มันมันสิมีด่างขึ้นอีกเด้มันสินั่นขึ้นอีก
เอามีมีมีแต่มีแต่ล่างขึ้นอีกบ่
บ่จะได้ได้ใส่ของมันเด้
ตัวนี้
เอากาด
กาดอันนี้
อันนี้ เป็นที่นี่นี่
อ่า
อันนี้ใช้ข้อ
อันนี้ใส่ชิ้น
อ๋
ซองอีก
ข้อสองอ่ะ
อ
ชยัวก็ใช้พี่
เออมันเรื่องกันดีเด้
ใช่ เอ็มตัวนี้เนาะ
โดย
อ่าๆเพราะว่าเขาให้ทดลงมาอยู่เด้เนาะ
แม่นแม่น
เอาตัวนี้ก็ใส่
อ่า
ใส่ค้าง
ในข้างตัวนี้ก็สอดลุมๆตัวนี้น้อยนึงหั่นนะ
อืม โดยโดยโดย อ่าพอดีเลยเพราะมันจังแบบว่าเป็นเทิบลงมาเด้เนาะ
โดย
มันลดมันทดลงมาเด้พี่น้องเอ้ย
ให้มันต่ำอีก
อ่า
มีต้นลง
แช่งตันเชียว
โดย
หันแหละ
กันตันดอก
โดยโดย อ่าอ่าอ่าเนาะอ่าพอใส่ป้าเด้อ
โดย
<laughs> เออมันจัง อ่า
เอาทราบบ่กินข้าวกันบ่ แตงข้าวแล้วได้ได้ประตูเพิ่นน่ะ
อืม อืม ไปไปกินเด้อเด้อพ่อแสนบ่ยากนะบ่ยากนะทุบลูกเลยเด้อ
อ่า
อ่าพากันกินเลยโลด อ่า อ่า
เบิ่งทางประตูเพิ่นก่อนเพิ่นเฮ็ดแกงกินหยังเฮาว่า
อ่าอ่า
แค่นที่สุด
แต่งกิน
โอ้ตัวนี้แห้งคักตัวนี้เนาะ เอ่อตัว
และคำว่าไม่แข็งก็ได้
ไม่เกณฑ์
ไม่ไม่แข็ง
<laughs> โอ้จะว่าหัวดีพี่น้องเนาะ คักเลย
แม่น
อืม
ล้นนะครับ นี่ไปเลย
แขนทองนะว่าจะเป็นแขนขู่นะ
นี่หลามมาซอยบ่นี่
โดยบางเรื่องลูกคนแหละ
ตัวนี้เป็นตัวนี้ตัวนี้ก็เฮ็ดเสาอันอีกบ่
ว่าจะให้
เอ อ
ถ้าว่าไม่แข็ง
เสา
เรื่องไปเรื่องไปเรื่องมันลงเหยียบ
ตัวนี้บ่ได้ยากพี่น้องเนาะ
ทนกว่าอีกไม่เกือบกัน
มันทนได้ไหมแขนเนี่ย
อืมให้ขึ้นเบิ่งเฮาเอาเฮ็ดเฮือนนี่เนาะ
เออ
มันก็ยังแบบทน ไม้ไม้แก่นที่น่ะมันบ่มีแนว
กะมักและไม่แข็ง
เออ
ยายหลานน้อยครับออกมาใส่กระตุก
เพิ่นกำลังพากัน อ่าบากบากหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะบากเสาเนาะ
โดย
<laughs> เอาอันนี้มันเป็นเสาก็ ทนกว่าแบบว่าไม้ทั่วไปอีกพี่น้องเอ้ย
เออได้ให้หลานทัดใจ
อืม มันก็โอเคดอกมันบ่ได้รับน้ำหนักหลายปานใดเนาะ
สร้างเพิ่นมากินบัด
โดย
ยังพากันเฮ็ดอยู่พี่น้องปกปกอยู่เนาะ
ประมาณจักมื้อช่าง
ก็
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยแล้ว
<laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆยังบอกมื้อบ่ได้
คอยเฮ็ดและตามและ
เออ ค่อยเฮ็ดไปเนาะเออค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วก็เฮาจังเฮ็ดประตูบัดนี้เนาะ
โดย
เอ่อก่อขึ้นโค้งออกแล้วก่อน
ตัวนี้แล้วก็ยังเฮ็ดประตูให้
อืม โดยโดย อ่าทางน้องสายฝนมาแต่ไสก่อนเมื่อกี้นี่
มาแต่เฮือนบ่าว
เฮือนน่ะบ่าวอ๋อโดยโดย อ่าๆมีเครื่องมาให้เจ้าอยู่ได้มื้อนี้ เออเพิ่นเดี๋ยวจังเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังสิเอามาให้ เอาเครื่องมาให้เพิ่น อืม
ข้าน้อยบ่เห็นเลยว่าทางบ่าวแสนมา
บ่ เอ่อ โยเนาะก็ก็อยู่ทางบ่เฮือนเพิ่นน่ะ อยู่ทางผ่านบ่
อยู่แคมทาง
อ๋ออยู่แคมทางพอดีเลย
ข้าน้อยอยู่ในเหือน
เออย่างไปบ่น่ะ
เลย
<laughs> เอ่อรถถีบ รถถีบก็ขี่อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้ก็
ข้าน้อย บ่ได้ขี่ ลานขี่
อืม
ข้าน้อยบ่อยากสู้ขี่ดอกยันมันเพบ่เป็น
ย้านมันเพ <laughs> ย้านเพสิหลายอีกว่าโอ้ยเนาะ
เพไปแปลงบ่เป็น
โอ้ยเนาะ ขี่นำมันแหล้วว่าเนาะ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นซื้อมาให้ขี่ก็ขี่เนาะอ้ายเนาะ <laughs> อ่า เสี้ยนไม้นี่ก็ไว้ออยไฟนี่ก็เก็บไว้ออยไฟ คักอยู่แล้ว อันนี้อ๋อมันสิอยู่ประมาณนี้บ่อ้ายอันนี้น่ะนี่บ่สิยัวนี่บ่อยู่ประมาณนี้บ่
โดยเอาเอาอัน ประมาณสิถือ
อืมประมาณก็เทียบเบิ่งเนาะ
เออกะเบิง
อ่า
เอาประวัติมัน
เทียบเทียบประมาณเบิ่ง
โดย
อืม
นั่นนะว่าจะเอาสุดตรงนี้
เอ่อ สรุปแล้วต้นนี้เราได้ตัดบ่
ตัดทิม
อืมตัดตัดออกแต่ว่าหากบ่ได้เอาไปเฮ็ดเสาเนาะ
บอ ยันมันบ่ทน
<laughs> สู้ตัวนี้บ่ได้แม่นบ่
ยันมันแพ้ไม่ ยันมาแพ้ไม่เส้น
เออ
ไม่แคนนี่
เออๆๆตัวนี้ชุดนี้ชุดยอดโลดตัวนี้เนาะ
สุดยอดเลยไม่แคนหั่นน่ะ
อืม
ไม่แคนก็สุดยอด
อือๆ เพราะว่ายังหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้นี่เฮากันนี่เด้ ยังหลายยังหลายยังหลายเส้นเติบอยู่ อืมเป็นช่วงเป็นเสามันเฮามาเอามาเฮ็ด
rồi đi đi mẹ đi
ไม่ได้ไอ้ยาก็ โดยหนึ่งเป็นค่ะหนึ่งของเขา
พอแล้ว ป้าใหญ่หรอ
ปะ
อ่ะเด้อกิน ขึ้นกินข้าวกันเด้อ
โอเคโอเคอ้ายโอเคกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง อาๆพากันกินกินข้าวก่อนกินข้าวแล้วจั่งเฮ็ดใหม่ก็ได้บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> เออแซ่บๆเลยป๊าแซ่บอยู่บ่ประตูลาบชิ้นน่ะ
โอ้ยอร่อย
อร่อยอยู่อ้าวมีภาษาไทยมานำบาดนี้ <laughs> อร่อยอยู่ว่าซั่น <laughs> เออโตเอาเอากินกินครับ เออๆผู้นี้บ่อันเฮ็ดเวียกนำเจ้าว่านี่เนาะ
บ่
บ่แม่
บ่แม่นบ่เออบ่แม่นเนาะเพิ่นบ่มาบ่มื้อนี้
บ่
มา
บ่มาลูกลูกอ้ายบ่
คือบ่มากิน
โดย
ลูกช่างบ่
เอา
เออลูกช่าง
น้องเทพล
อืมอืม
คือมากินพี่หอมได้บ่นั่งได้อยู่บ่
อืมอืมบ่อะไรอย่าเพิ่นดอกกินอยู่นี่เออๆ
เออจัดนั่นไปเนาะ
ทางก็ไปทาง
เออๆอยู่นี่ก็ได้ เออๆอย่าเพิ่นบ่เป็นหยัง
มามามากินของกันมา
เอาเลยเอาเลย
อืมๆๆเอาแซ่บๆแซ่บๆเนาะ เออ
ให้จากประตูตัว
ได้
หลานบ่มากับกับกับน้องเทพลนะ
ใครมาไม่ได้บ่
อ้ายมาเฮ็ดเวียกซอย
แม่นแหละลาว
แม่น
อ๋อบ่ได้ก็เป็นเป็นอ้าย
เออบ่กินข้าวบ่
ผู้นี้บ่
ผู้นี้บ่
เออ
จะไม่สิไปเออตัวนี้
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
โดยผู้นี้บ่แม่น
แต่ห้ามพุ่นพุ่นมาเมื่อ
อ่
คนในบ้านนี่
แล้ว
ในบ้านบ่
าผู้นี้เป็นลูกช่างนั่นนี่
อืม
ลูกจ้าง เว้าเฮาว่าผู้นั้นเขาจะว่ามา
อ๋อ
บอกว่าตั้งหาก
ผู้นั้นบ่แม่น
อันลูกอันนั้นลูกอันพ่อบ้านทันดิ
เออ
อืม
บ่แม่นลูกพ่อบ้านลูกอันนะที่เฮือนในบ้านนี่
อ่า
อืม
กำลังเกียมกำลังเกียมพี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงบรรยากาศ
อ่า มี เอฟ ซี ทางเพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเพิ่นเห็นอัน <laughs> ขยะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่ในขอบเขต บริเวณป่านะพี่น้องเพราะว่าตะกี้มันเป็นป่าเนาะ
อยู่
อ่าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะมันโดด แนมไปโดดเห็นอ่านกกระยางขาวหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกคือได้ไป
อย่างก็อยากออกเล็กนุกขยาง
คอยมาตกเดียว
<laughs> นกกระยางขาวลายเอฟ
เดียว
ซี ว่าบ่ใช่คือนกกระยางขาวลายแท้ว่าซั่นเนาะ
อาจารย์เพิ่นถึงเข้าอยู่บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถึงถึงถึง
ถึงบ่
โดย
อ่าเพราะมันก็เป็นอีกเขตแลนตัวนึงอะนะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะ
แซ่บบ่น้องสายฝน
มันเป็นป่าพี่น้องเอ้ย อ่าจักมันมาแต่ไสมันก็ปลิวมาค้างอยู่ในป่าหั่นเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเนาะคำว่านั้นก็มีเวลาเวลาก็จังสิพากัน อ่าเก็บเนาะซอยทางน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะมันกล้วย
มีแต่ว่าธงธงยางเฮาก็เฮาก็เอาใส่ เก็บโฮมใส่กันไว้เนาะอ่าโฮมมากันไว้จูดพี่น้องเอ้ย
โดย อันนั้นแหละพอบอก
อ่า อ่าโฮม
เพื่อทุกอย่างมันเป็นยังก็ตกตุตุตาม
โฮม อืม
บ้านก็จูทิม
อืม
ให้มันเป็นของตัวเอง
นี่ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นหยังดอก อ่า แล้วเฮาเฮ็ดเวียกเฮาแล้วก่อนผู้ใด
ไปจบ
เอาเวลาว่างๆบัดเฮาจังไปทำความสะอาดมันดอกบ่นะ เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเวียกตัวนี้แล้วก่อนเฮ็ดอ่าเฮ็ดครัวแล้วก่อน เฮ็ดครัวแล้วแล้วก็กับเฮ็ดห้องเฮ็ดหยังแล้วก่อน อื
ลงแปด
ม
มึงและหนูแกอดินไหนบ่
อันนี้ว่าประตูเข้าชานเพิ่นเอาขึ้นมาวานนี่นะ
อืม
อืม สร้างพ่อบ่อันไม้เส้นนี่ไม้ตัวนี้กะว่าพ่อว่าเฮ็ดห้องคันห้อง
พออยู่
เฮ็ดประตูน่ะเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาตีขอบแล้วก็เอาไม้ตัวนี้แนบเป็นขอบประตูเลยสินะเฮ็ดปิดเปิด
โดย
อ่า เฮ็ดใส่กับผ้ากระตาดเลย
โดย
อ่าเพิ่นสิมีวิธีดอกเนาะ <laughs> เอากินข้าวแซ่บๆเด้อ
โดยจ้ะ
โดยโดยโดย อ่าไปลงมาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นกำลังพากัน อ่าจัดพี่น้องเนาะกาเกียมเนาะ นี่แหละชมเป็นโชมเป็นเสานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเสา ตัดแล้วก็มาตั้งเป็นสามเสาแล้วก็ต่อกันออกมา ก็พอดีกันเลย ได้กว้างขึ้นกว่าเก่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจ้า งามงามพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ประมาณนี้เด้อเนาะ และมื้อนี้ก็คือสิจักสิเฮ็ดได้ส่ำใดก็รอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิเฮ็ด ได้ส่ำใดเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ทางบ่แสนก็บ่ได้เร่งเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาเนาะ อืม เพราะว่ามันก็เฮ็ดสร้างผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ย หัวกอกเพิ่นนี่ก็เฮ็ด อ้อมไว้แล้วเนาะคือสิใส่แล้วบัดนี้เนาะ อืม โอ้โธ่บรรยากาศร้อนอ้าวแฮงเนาะพ่อเพิ่นเผย อ่าโธ่
บาปรถนะ
ฮะ
บาปรถนะ
เฮ็ดจั่งใดจ้ะมันบ่มี มันมีร่มจอดเนาะ
จบคลิปบ่เนี่ย
บ่
ฮะ
ฮะ
จบคลิปบ่เนี่ย
อ่ะอ่ะมา
อ่ะ
ลงมานี่ก็มันเป็นขุมแน่นี่เขาว่าจอดนี่
นี่ว่า
เขาว่ากลัวมาก็ได้อยู่แต่ว่าหากว่าอืม อย่าแต่มานี่ก็มันก็แดดคือเก่าอยู่แล้ว
ก็ยังใครอยู่เหรอ คือว่าน้องเพิ่นถมจักสองล้อนี่มันก็เดียวว่าได้เข้ามานี่ด้วยได้นี่
คุณเอาตัวมันนูนนี่
แม่นพูดเอาตัวมันนู่นนี่ปั๊บปั๊บแน่นี่
คุณเอาตัวมันนูนน่ะหัวโพดนั่นแหละน่ะยากยังเอาน้ำไปโพดใส่ก่อนน่ะ
แม่น
โพดจ้าจ้าจ้าใส่แล้วก็
แม่น
ให้มันชุ่มแล้วก็ขุดไป เนาะ
แม่น
มันบ่มีล้อเอาใส่ อิหยังเอาก็ได้บ่เนาะ
เออไล่อยู่เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดให้เดี๋ยว ให้น้องจะพ้นที่เข้าก่อนนะ
บ่ได้ดอกเฮ็ดตอนนี้มันร้อนแดด
นอนเด็ดบ่
อ่า คือว่าคันคือว่า มาจอดนี่ก็ห่มอยู่ <laughs>
เด็ดแฮะ
กระบาบรถได้พี่น้องเนาะมันร้อนแดด บ่มีร่มบัดนี้
เอามีรถเฮามาเอาพี่บ่ได้เด้ เราต้องไปเราต้อง เราต้องให้เพิ่นนั่นนำ
เอาโอเคแหละพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าติดตามเบิ่งชมกันใหม่เนาะ วันนี้ก็คลิปต่อไปก็สิมอบเครื่องมอบของให้ทาง น้องสายฝนเพิ่นก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี้เพิ่นบ่มานะเอ้ยเพิ่นเพิ่นไป ไปดิเฮือนบ่าวเพิ่น เนาะวันนี้ก็สิได้มอบเครื่องมอบของให้ทางน้องสายฝนติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แน่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ